ครับผมสำหรับกล้วยต้นนี้นะครับผม อันนี้เห็นใบเหลืองใบแห้งแบบนี้ อันนี้ไม่ได้เกิดจากการตายพายนะ อันนี้เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของกล้วย กล้วยจะขาดสารอาหารเลยต้นนี้ ไม่เคยรดน้ำเป็นแห้งนะครับผม ข้างล่างแห้งนะ จะมีหญ้าปกคลุม อ่า แล้วก็ไม่เคยให้ปุ๋ย จริงๆเราก็ต้องให้ปุ๋ยด้วยนะ ปุ๋ยคอกนั่นแหละปุ๋ยคอกจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะ ปุ๋ยคอกเป็นขี้วัวเนี่ยขี้วัวจะให้ไนโตรเจนที่เยอะหน่อย แต่ว่าถ้าเราต้องการให้ลำต้นสมบูรณ์เราก็ต้องโอเค เราต้องมาให้ขี้ไก่ด้วยสับเป็นเป็นปุ๋ยขี้ไก่ ขี้ไก่เนี่ยจะให้ฟอสฟอรัสนะทำให้ลำต้นที่แข็งแรง ขี้ไก่จะมีฟอสฟอรัสด้วยทำให้ลำต้นแข็งแรง แล้วก็ ถ้าเราต้องการลูกด้วยก็โอเคขี้ไก่จะมีทั้งโพแทสเซียมด้วย แต่ว่าถ้าเราต้องการโอเคทำขายนะเลี้ยงขายปลูกขายก็ต้องใส่ปุ๋ยเคมีไปด้วยตามสูตร แล้วแต่ตามตามสวนที่เราถนัดนะ แต่ว่าผมก็ แนะนำให้สูตรเสมอก็แล้วกันง่ายดีสิบหก สิบหกได้นะครับผม หรือว่าจะแพงหน่อยหรือสิบห้าก็ยังได้นะครับผมได้หมด ไอ้ไหมกล้วยไม่สมบูรณ์ อ่าตัวนี้ผมไม่เคยรดน้ำผมปล่อย ตัวนี้ผมเคยให้ให้ไปครั้งหนึ่งนะขี้ไก่ถุงหนึ่งถุงยางหนึ่งนะเคยเคยจำได้นะ เอามาถุงหิ้วหนึ่งก็โรยทำให้ดูความแตกต่างกัน ตัวนี้ยังใบเขียวทุกอย่างออกเขียวพร้อมกัน อันนี้ทำให้ดูเปรียบเทียบให้ดูว่า ตัวนี้ใบเขียวสมบูรณ์ ไม่ได้ตายพายนะตัวนี้ก็ไม่ไม่ไม่มีการตายพายนะ ก็ เดี๋ยวมีอะไร เดี๋ยวจะได้นำพูดให้เข้าใจนะ บางครั้งผมอาจจะพูดไวไป อาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจด้วย เป็นคนพูดไม่ชัดด้วยนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูวันถัดไปพรุ่งนี้ว่าจะ มีอะไรเกี่ยวกล้วยให้ดูไหม มีต้องมีนะ มีแน่นอนครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ